คิวเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้
พี่แจ็คบอก
เข้ามาเข้ามาถ่ายด้วยกันไม่เป็นไร
ตุยก็มา ตุยพี่แตกก็มา
เออนี่คนเยอะอ่ะ เอาได้ปะ
แล้วแล้วสามห้าที่ได้ของแต่งตัว
ทำไมเวลากด เวลากดเลนนี่กดไม่ค่อยลง ตรงนี้มันตรงมันต้อง shading ตรงนี้เพิ่มว่ะ
ไม่มีไส้
บอกดิ เนส shading ตรงนี้เพิ่มหน่อยนะ
ไม่ได้เอามา
พยักหน้าทำเพื่อ
ไม่ไม่เห็นหน้าตาเลยนะคะไม่ไม่
ไม่หน้ามันแป้งมันแป้งมันไอ้นี่ไง
ตาเปลี่ยนแต่ตาเปลี่ยนก็สองชั่วโมงเนี่ยเออใช่แต่ตาเปลี่ยนอ่ะ
ขอสักหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนตาเปลี่ยน
มากเลยนะข้าวเนี่ย
พี่นิดเอาไว้กล้องหน้า
ลงไปก็ได้ นึกว่าจะไปถ่ายสายของใน ตกใจเลย
อ่ะมีบอลด้วย
มากันเยอะเลยแหละ
ตะกี้เจอ เอ เอฟ สิบอยู่แถวนั้นอ่ะ
เมื่อกี้บีมเพิ่งเดินผ่านหน้าฉันไป ทำเวลา
ขนาดกี่โมงเนี่ย
สามตรง
แป้งเหรอ
อยู่นานเนี่ย
จนกว่าจะได้ไอโฟน
ก็เขาไม่ให้อะ
กลับ
ลงไปนี่ลงไปนี่กับพื้น
เนทเนทอย่าลืมคำพูดเมื่อวานนะตากล้องหน้าไม่ชัดนะ
เรียกมาด้วยนะ
ไม่ชัดไม่ชัดเคลี้ยงมาเลยนะ
อย่าลืมมาแรก
มาแรกกับ ซี เอส
ไม่แรกกับ ซี เอส นะ
โอเคแลกแลกกับรถสองไหม
ปะ
ปะ
เออเอออันนี้ติดไม่รอเดี๋ยวเรากลับ
เออไม่รู้กี่โมงอ่ะ
ผมเห็นแล้ว
ตรงนี้เย็น สวยว่า สวยว่า
ไม่สวยบอกว่าสวย
ค่าที่มา
เออ
ถ้าวันไหนไม่สวยจะไม่ เลือก
น่าจะยากแล้วแหละ
ถ้าจะยากแต่ต้องมาทุกวัน บาย
บาย
อ้าวไม่เข้าหรอ พี่ขอยืมส่ง
รอใครอ่ะขึ้นไปเลย
ขอยืม
อ๋อเอาพี่หญิงขึ้นไปแล้วนี่
ถ่ายรูปให้หน่อย รับเลยรับ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ง่ายดีนะ พี่ติดไม่ได้ขึ้นไปแล้วเหรอวะ
เขาจะลงมารับอีกทีหนึ่ง
อินโฟกัสโป่ง
เกรงใจเขา
พวกเรานี่ก็กล้าเนาะ
นี่
พี่กิจจะมารับ
คิดได้ก็ยืมเลย
ไม่ไม่
อันนี้ต้องไปชั้นไหน
ชั้นสี่
ต้องรอพี่กิตมารับเหรอ
เขาบอกว่าจะลงมารับ
อ๋อเออเอองั้นก็รอตรงนี้แหละ
อะไรนะ
เอ อาร์ ที่เหมือนเกาหลีอ่ะ
เราไม่เราคือแม่แม่มา
แม่ไม่ไปด้วยเหรออ๋อนี่มาเหรอ
อ๋อนี่ไงพี่กิต
บาย
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ไปเรากิน
มาให้นะ
เที่ยงคืน
เออบ๊ายบายเที่ยงคืน
เที่ยงคืน